หายเสียดาย สิ้นสุดกันแล้วหรือเรา อ้อนวอนเท่าเหมือนวันไม่เคยได้ฟ้าดินสลายหัวใจมันรักเธอ เท่าไร
ตักขนมจีนแกงเขียวหวานให้ถ้วยเดี๋ยว
เธอก็ไม่กลับหวนคืน
จะไปให้คนโบกรถ
ผิดที่ฉันหรือว่าเธอเป็นมันไม่เคยได้ฟ้าดินสลาย
เขาได้ทุกโต๊ะ
น่ารักเนาะ เมื่อดวงใจมีรัก มอบได้ใคร
หนึ่งสอง สามขออีกรูปนะคะ
วันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก ก็อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ
เอาคนนี้ใช่พ่อเขาไหม เออแม่ว่า
ตอนนี้ยังพอทำใจ
จำได้ ในโทรทัศน์ แล้วไหนแม่ขยะมาปะ
ถ้าสิ่ง ที่ได้เจอ
เหรอ
คือฝันคือละเมอและไม่จริง
พ่อกับแม่แล้ว พ่อกับแม่แล้ว
วันนี้ฉันรักเธอคือเรื่องจริง ไม่รักไม่มาหรอกเนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ เอฟ ซี เหนียวแน่นจริงๆน่ารักที่สุด ดวงดาวที่ลอยเกลื่อนฟ้าจับมาเรียงรายเป็นมาลัยคล้องใจ คู่กัน เพียงแค่ใจเรารักกัน บทบังความสำคัญ เพียงใด เพียงแค่ใจเราสองใจ เข้าใจนี่รักจริง แค่เรามีเพียงงานวิวาห์เดียวได้ภายใต้แสงจันทร์ สุขสกาวดวงดาวเปลวเพลานับหมื่นร้อยพัน รวมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีได้จับสำคัญ แต่เรามีเพียงงานวิวาห์เดียวได้ภายใต้แสงจันทร์
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์ กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ